รีวิวร้านอาหารอร่อย ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชากันจ้า ร้านนี้เนี่ยไมบอสแนะนำมา ไมบอสเนี่ยก็สายกินอยู่แล้ว นางก็เลยบอกว่าที่นี่เนี่ยวิวดีมากๆ ยามเย็น ใครอยากได้โต๊ะริมนะคะ ต้องจองมาก่อนล่วงหน้านะจ๊ะ ถึงจะได้วิวสวยๆค่ะ บรรยากาศยามเย็นที่นี่คือดีมากๆเลย วิวพระอาทิตย์ตกดินนี่คือแบบ the best อ่ะ มาดูอาหารกันบ้าง วันนี้เนี่ยเราก็มากันหลายคนก็สั่งกันยับเลยจ้า ราคาอาหารก็แอบสูงอยู่นิดนึง แต่ว่าจานเขาใหญ่มากเลยจริงๆ อ่ะ ไมบอสบอกว่ามาที่นี่ก็ต้องสั่งปลาหมึกย่างจ้า ปลาหมึกย่างแดดเดียวที่นี่อร่อยมาก อร่อยจริงๆ มาที่นี่แนะนำให้สั่งข้าวผัดปูนะคะ เพราะว่าข้าวผัดที่นี่เนี่ยเขาใส่ทั้งเนื้อและไข่ปูคือดีมาก ปลาทอดน้ำเปล่าก็คืออร่อยจ้า ปลาหมึกนึ่งมะนาวที่นี่ก็ดีมากเลยนะ แล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้นที่นี่คือแน่นมาก กุ้งก็ตัวใหญ่มาก พวกเรานั่งทานจนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าโอ้ยดีมากๆเลยที่นี่ติดดินซีฟู้ดจ้า